GAC AION นำคณะสื่อมวลชนไทย เยือนแดนมังกรในกิจกรรม Thailand Media Open Experience Day สองพันยี่สิบสี่ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยกับกิจกรรมทดลองขับรถยนต์ไฟฟ้า GAC AION ของสื่อมวลชนไทย โดยในกิจกรรมนี้ GAC AION ได้เชิญสื่อมวลชนไปร่วมสัมผัสและทดสอบสมรรถนะของรถยนต์ไฟฟ้าระดับ High-End
And three,
ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยครับ
two, one.
ว้าว เรารู้สึกได้ถึงแรงจีที่แบบ ต่อไปก็จะเป็นการ test slalom นะครับผม ช่วงล่าง ขอขอบคุณนะครับ GAC AION นะครับที่พาพวกเรามานะครับที่เมืองกวางโจวประเทศจีนนะครับ เพื่อมาชมนะครับโรงงานของ GAC AION นะครับและ Hyper นะครับ ในขณะเดียวกันก็ได้พามาดู GAC อาร์ แอนด์ ดี Center ที่มีความทันสมัยนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีก้าวล้ำในระดับโลกนะครับ